ความดันผมเป็นมา20 ปี 30 ปีแล้ว
อืมอืม
แล้วผมก็กินยามาตลอดกินยามันก็คุมได้แต่ผมก็ยังทานเหล้าหมอก็บอกไม่ให้ทานเหล้าทานเมื่อก่อนนั้นผมทานทั้งไวน์ทั้งเบียร์
ตอนนี้ก็ยังทานอยู่นะ
กินทุกวันแหละครับ
ที่ว่า
พอเย็นผมมานั่งนึกว่าเรากินเบียร์มันจะไม่ได้ผลหรือมั้งดูค่าตับกับค่าไตผมถึงได้มั่นใจไงผมกินเหล้าเป็นไฟเงี้ยตับกับไตพอตอนหลังผมมารู้ว่าโอ้โหอเมริการับรองนี่ผมยิ่งปึกเลยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมนายกนก ภมรตอนนี้ก็คือไปประมูลกิจการร้านอาหารที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเปิดเป็นร้านขายน้ำกับขายอาหาร 2ร้านเครื่องดื่มเลย
อ๋อ นะคะ อายุเท่าไหร่แล้วนะคะโทษค่ะ
73 ปีครับ
73แล้วโอเคค่ะก็ยัง
ครับผม
active ยังทำงานอยู่
ครับคือคิดว่าแข็งแรงอ่ะก็ยังคิดว่าแข็งแรงยังทำได้แล้วก็คิดว่าถ้าเราไม่ทำถ้าเราอยู่กับบ้านเนี่ยเราอาจ
ค่ะ ยิ่งแย่ใหญ่นะคะ
จะเป็นโรคซึมเศร้าได้
ใช่ค่ะ
แล้วสุขภาพผมเนี่ยผมคิดว่าผมยังแข็งแรงอยู่อ่ะผมควรจะทำอะไรได้แฟนก็แข็งแรงอ่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นคนชอบทำอาหาร
ไม่ทราบคุณกนกรู้จักถั่งเช่าคอร์ดี้ไทยมานานแล้วยังคะ
อะไรเงี้ย เป็น10 ปีแล้วมั้ง
เป็น10 ปีแสดงว่าตั้งแต่เราเริ่ม
กินตั้งแต่เริ่มแรกเลยฮะตั้งแต่
ขวดละ 2,700 <laughs> ค่ะ
ขวดละ 2,700 ใช่ครับกินตั้งแต่นั้น
ตอนนั้น 30แคปซูล
แล้วพอกินเข้าไปปั๊บเนี่ยมันก็ดีรู้สึกดีขึ้นฮะร่างกายมัน
ตอนนั้นไม่ยังไม่มีปัญหาสุขภาพ
ไม่มีโรคไม่มีครับก็ยังไม่
ค่ะ แล้วเรารู้จักได้ยังไงคะมีใคร
มีเรื่องความดัน
แนะนำมา
ดูเองฮะรู้เองว่าพอดีเนี่ยถั่งเช่าเนี่ยมันดี
อ๋อ แล้วทานอยู่กี่เม็ดคะตอนนั้น
ตอนนั้นทาน2 เม็ดครับเช้าเย็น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 2
2 เม็ดเช้าเย็น
เม็ดแล้วบางทีก็เช้าตลอดฮะบางทีการลืมตอนนี้สุขภาพของตัวผมเองเนี่ยมันจะมีแต่เรื่องความดันผมเป็นมา20
ค่ะ ค่ะ
ปี 30 ปีแล้ว
อืมอืม
แล้วผมก็กินยามาตลอดกินยามันก็คุมได้ฮะ
ค่ะ
ได้แต่ผมก็ยังทานเหล้าหมอก็บอกไม่ให้ทานเหล้าทานเมื่อก่อนนั้นผมทานทั้งไวน์ทั้งเบียร์
ตอนนี้ก็ยังทานอยู่นะ
กินทุกวันแหละครับ
ที่ว่า
6 โมงเนี่ยปั๊บแฟนเขาก็เข้าอยู่ในครัวเขาก็ทำอาหารอะไรเขาอะไรเงี้ยปรุงอะไรไปผมก็ดูในห้องรับแขกดูทีวีดูข่าวมันคนละขวดนึงเหลืออีกขวดนึงก็เปิดเทคนละครึ่ง
อ๋อค่ะค่ะ <laughs> มีเพื่อนทาน
<laughs> ตอนซื้อใหม่ๆเนี่ย
<laughs> ค่ะเช้าหนึ่งเย็น
คุณหมอเนี่ยเป็นคนแนะนำ2 เม็ด
ค่ะ
เช้าเย็นตอนหลังพอเย็นผมมานั่งนึกว่าเรากินเบียร์มันจะไม่ได้ผลหรือมั้งก็เช้าสอง
<laughs> อ๋อทานเป็นเช้าสองเลย
เช้าสองเช้าสองเช้าสองมา
ค่ะ
นานมากแล้วตอนหลังมาเบียร์มันลดลงอะไรลดลงมันก็เหลือเช้าเม็ด
ค่ะ อ๋อ
แล้วมาก่อนนอนเม็ดหนึ่งเพิ่งหมดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
อืมค่ะวันนี้ก็เลยมาซื้อเพิ่ม
นะ พอ วันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยภรรยาเนี่ยเป็นคนเตือนบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยดีอยู่นี้ไม่ค่อย
ค่ะ ค่ะ ไม่ค่อยมีแรงหรือเปล่าคะ
มาแรง เพราะตื่นตี 5ฮะตื่นตี 5ต้องไป
อืม ค่ะ
คุมพวกเด็ก
ร้านอาหาร
คุมร้านอาหารตี 5นี่ตื่นแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตื่นต้องไปแล้วก็กลับนี่กลับ 5 โมงเย็น
ไม่ทราบว่าผลเจาะเลือดเห็นเก็บมาเป็นระยะเวลานานเลย
ไป โอ้โหนานมากครับเก็บมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับ
ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะค่ะ
เก็บมานะดูค่าตับกับค่าไตผมถึงได้มั่นใจไงผมกินเหล้าเป็นไฟเงี้ยตับกับไต
ค่ะ
โอ้โห
ล่าสุดเห็นค่า EGFR 100กว่า
ครับ
ค่ะ
125ก็มีถึง 125 ก็มี
125เมื่อก่อนนะเออค่ะ
อาจารย์หมอที่ดูแลผมทุก6 เดือนเมื่อก่อน3 เดือนนี้จะเช็คที
ค่ะ
3 เดือนจะเช็คทีเพราะผมเป็นความดันเขากลัวเรื่องไตรกลีเซอไรด์กับไอ้ LDL กับ
ค่ะ อืมอือฮึ
HDL
ค่ะ
ใช่ไหมเขาพยายามมันลดให้ได้
เห็นว่าระยะหลังมีปัญหามีหรือว่ามีมานานแล้วคะเรื่องต่อมลูกหมาก
ไอ้ต่อมลูกหมากนี่ผมมามีอาการอั้นฉี่ไม่อยู่ก่อนตอนเมื่อ2
อ๋อค่ะๆพออายุมากแล้วก็จะเป็นโรคคู่กับคนผู้ชายนะคะ
ปีที่แล้วสูงขึ้นมา มันฮะ 70 ป่ามันก็จะอย่างนี้แหละ
ค่ะ อืม
แล้วผมก็ไปสแกนมาดูผมก็ถามเขาเลยว่าสแกนเพราะค่ามันก็ออกมาเลยนี่
อืม
ผมก็ถามว่าเป็นไงเขาบอกอ๋อของธรรมดา70กว่ามันก็ต้องใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ต้องขยายก็
ค่ะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ใช่ไหมคะ
เขาดูในเกณฑ์ก็อยู่เมื่อกี้คุณหมอก็ดูแล้ว
อยู่ในเกณฑ์ค่ะ ค่ะเมื่อกี้ที่ดูค่าก็อยู่ในเกณฑ์มาตลอดค่ะ
ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ ดูค่าเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์
แล้วภรรยาล่ะคะเห็นภรรยาก็ทานถั่งเช่าเหมือนกัน
ก็ทานครับ
ค่ะเขามีปัญหาสุขภาพอะไรไหมคะ
แล้ว ไม่มีครับก็มีตอนนี้เขาไม่มีก็มีกรดไหลย้อน
ก็สรุปแล้วเนี่ยตั้งแต่ทานถั่งเช่ามาเนี่ยรู้สึกมีแรงขึ้นไหมคะ
โอ้โหดีมากเลยแล้วตอนหายไปอาทิตย์นึงเนี่ยแฟนบอกว่าไปซื้อใหม่ไปเถอะ
แล้วไม่ทราบว่าคุณกนกเคยแนะนำให้คนอื่นได้ทานถั่งเช่าคอร์ดี้ไทยบ้างไหมคะ
โอ้โหผมแนะนำจะไปซื้อที่เนี่ย
เป็นตัวแทนของเราค่ะเรามีตัวแทนอยู่4-5ราย
ผม เหรอฮะ
ค่ะเขาไปส่งร้านขายยาก็มี
พอตอนหลังผมมารู้ว่าโอ้โหอเมริการับรองนี่ผมยิ่งปึกเลยอ่ะ
ถั่งเช่าคอร์ดี้ไทยเนี่ยเราก็ขายที่อเมริกามา6 ปีแล้วนะคะ
ครับผมพอผมมารู้ไงฮะว่าโอ้โหเข้าอเมริกาได้เนี่ยสุดยอดสุดยอดแล้วครับเรื่องยาเรื่องอะไรพวกนี้อเมริกานี่เขาเล็กมาก
ต้องขอบคุณคุณกนกมากนะคะที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์
ครับผม ใช่ครับเพราะว่า
นะคะเป็นลูกค้ากันมาเป็น10 ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่เริ่มเลยตั้ง
ค่ะ ตั้งแต่ขวดละ 2,700 <laughs> จริงๆถั่งเช่าก็เป็นอายุวัฒนะที่รู้จักกันในจีนมาเป็นพันปีแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ